สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MR. GUY วันนี้กายก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่กับการแจกเน็ต True ฟรีอีกแล้วนะ ก็โอเคนะ ก็กายก็ฝากท่านผู้ชมทุกคนกดติดตามให้ช่องของกายด้วยนะ ก็วันนี้กายก็จะพามาดูเกี่ยวกับเน็ตฟรีนะครับผม ก็โอเคเนาะฝากกด Subscribe ให้ช่อง MR. GUY ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวกายจะมาทำอะไรอีกก็มาดูกันเลย วันนี้กายจะมาแจกเน็ตฟรีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้เน็ตฟรีนะครับ ก็สามารถลองมาดูช่องของกายได้นะครับผม โอเค กายก็ฝากกดติดตามให้ช่องของกายด้วยนะ ในส่วนของตรงนี้นะ โอเค เพื่อไม่พลาดคลิปมีประโยชน์จากช่องของกายนะครับผม ตัวแรกเลย แต่อย่างแรกกายก็จะบอกก่อนว่าเราไม่ควรมีเงิน อยู่ในซิมทุกซิมนะ ไม่ว่าจะเป็นซิมไหนก็แล้วแต่นะครับเครือข่ายใด ก็แล้วแต่ นะกายก็บอกไปก่อนนะ วันนี้กายก็จะมาบอกนะ ก็ฝากกดติดตามให้ช่อง MR. GUY ด้วยนะ MR. GUY นะ โอเค ตัวแรกที่กายจะมาบอกก็คือกดตามกายเลย ก็จะเป็น ดอกจัน 777 ดอกจัน 55 สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ต5กิกใช้งานได้ 5 วัน สามารถลองไปกดสมัครดูได้นะครับผมนะกายก็บอกแล้วแหละ ตัวที่2นะก็จะเป็นดอกจัน 935 นะ ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ต2กิกใช้งานได้ 30 วัน ท่านผู้ชมก็สามารถลองไปกดสมัครกันดูได้เรื่อยๆเลยนะครับผม นะตามที่กายบอกเลยนะ โอเค ตัวที่ 3 ก็จะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 88 สี่เหลี่ยมโทรออกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ต1กิกใช้งานได้ 1 วันนะครับผม ตามนี้เลยนะ และตัวต่อไปก็จะเป็นกดตามกายเลย ก็จะเป็นดอกจัน 935 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่2กิกเหมือนกัน ตามที่กายบอกไปเลย ตัวนี้ก็จะใช้งานได้ 30 วันนะครับผม โอเคเนาะ คงเข้าใจกันแล้วนะ ตามที่กายพูดไปนะครับ ตัวต่อไปนะ จะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 2 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ต1กิกใช้งานได้ 1 วัน โอเคเนาะ คงเข้าใจกันนะครับผม สามารถลองไปกดสมัครกันดูได้นะครับ ตัวต่อไปกดตามกายได้เลย ก็จะเป็นดอกจัน 920 สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่500 5 กิก ใช้งานได้ 5 วัน ลองไปกดสมัครดูกันได้นะท่านผู้ชมทั้งหลาย โอเค และเน็ตตัวต่อไป ตามกายเลยนะ กดตามกายเลยนะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง MR GUY ด้วยนะครับ 900 ดอกจัน 900 ดอกจัน 80633 สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่ 500 MB ใช้งานได้ 1 วันนะ กดตามกายได้เลยนะครับ และตัวสุดท้ายในวันนี้ที่กายจะมาบอกนะครับ ก็จะเป็นดอกจัน 900 นะ ดอกจัน 3510 สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่ 1 กิก ใช้งานได้อยู่ที่ 1 วัน ก็ลองกดสมัครตามที่กายบอกให้ครบทุกตัวนะ ก็ฝากกดติดตามช่อง MR GUY ด้วยนะครับผมนะ เพื่อไม่พลาดคลิปมีประโยชน์จากช่องของ MR GUY นะครับผม โอเค ก็คลิปนี้กายก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ กายก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้า หรือคลิปต่อไป กายจะเอาอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีกก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม และเจอกันใหม่นะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ และเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม ก็ฝากกดติดตามช่อง MR GUY ด้วยนะ ก็กายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม